เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคประชาชนจากพี่น้องชาวบางบอนบางขุนเทียนครับ ขอบพระคุณท่านประธานนะครับที่ได้ช่วยเจรจาและบรรจุญัตตินี้เพราะเป็นวันสุดท้ายแล้วและก็เป็นปัญหาที่พี่น้องประชาชนต่างสอบถามมายังผมครับเพราะเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้รับคำตอบและก็ยังไม่ชอบมาพากลในหลายๆเรื่องที่มีการอนุมัติการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำไม่ว่าจะเป็นวงเงิน450ล้านบาทที่เป็นเพียงแค่กรอบวงเงินแต่สุดท้ายแล้วรายละเอียดปลีกย่อยว่าพี่น้องประชาชนจะได้อะไรจะทำอย่างไรมันยังไม่ชัดเจนและมันยังไม่ตกไปถึงพี่น้องประชาชน ต่อมาครับในการอภิปรายไม่ไว้วางใจของผมผมเองก็ได้ ไล่เลียงไทม์ไลน์เพื่อให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้รับรู้รับทราบถึงปัญหานี้ว่ามันมีความสำคัญมันมีความจำเป็นและมันมีความเป็นความตายของพี่น้องประชาชนอยู่ในนั้นด้วยและมันลำบากอย่างไรที่จะต้องนำเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรและจนมาถึงการตั้งกระทู้ถามในวันนี้ครับ ซึ่งเป็นการตั้งกระทู้ถามที่ผมตั้งเมื่อปิดสมัยประชุมครั้งที่แล้วและนำมาถามในวันนี้หลังจากการเลื่อนในหลายๆครั้ง ท่านประธานครับการใช้งบประมาณ450ล้านบาทที่ยังไม่ชัดเจน รายละเอียดปลีกย่อยที่มันจะตกไปถึงพี่น้องประชาชนว่าสุดท้ายแล้วใน19จังหวัด76อำเภอจะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างไรบ้างหากเขาได้รับผลกระทบจากการระบาดของปลาหมอคางดำไปในพื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเขา อันที่สองก็คือว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งคณะกรรมการตามล่าหาความจริงและจะประกาศให้กับพี่น้องประชาชนรับรู้รับทราบความจริงว่าสุดท้ายแล้วปลาชนิดนี้มาได้อย่างไรภายใน7วันวันนี้ เลยมาระยะเวลาล่วงเลยมานานมากแล้วครับอยากให้ท่านรัฐมนตรีได้ตอบในที่ประชุมสภาแห่งนี้ว่าสุดท้ายแล้วความจริงเป็นอย่างไรครับนี่คือ2คำถามในช่วงแรกครับขอบพระคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ท่าน กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ทุกท่าน ยิ้มได้แล้วใช่ไหมครับท่านอาจารย์ จริงผมตั้งใจจะมาตอบนะครับแต่เป็นความผิดพลาดที่คณะทำงานต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ พยายามจะ ชี้แจงนะครับในขั้นตอนของการทำงานของกรมประมงมาโดยตลอดนะครับแล้วก็หลังจากที่มีพี่น้องประชาชน ได้นำปลาหมอคางดำมา เทใกล้ๆกับทำเนียบเมื่อวันนั้นนะครับแล้วก็ได้เอาประเด็นนี้ไปหารือท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ด้วย กรอบวงเงินที่ผ่านครม. 450 ล้านเนี่ยนะครับ ต้องเข้าครม.นะครับเข้าครม.ก็ได้ล่าช้านะครับผมก็เลยนำเรียนท่านนะครับคณะผู้บริหารแล้วก็ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ อนุมัติงบประมาณในส่วนของในอำนาจของท่านที่ไม่เกิน100 ล้านมานะครับสำหรับกรมประมงนะครับ เราตระหนักดีว่าการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำเนี่ยได้สร้างความเสียหาย ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ19 จังหวัด เป็นวงกว้างนะครับซึ่งทั้งประมงพื้นบ้านทั้งพี่น้องที่เพาะเลี้ยง สัตว์น้ำในบ่อนะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรที่พี่น้องชาวประมงที่ ทำการประมงใน แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นปากอ่าวหรือว่าทะเลน้ำตื้นนะครับซึ่ง ช่วงระยะเวลาที่ผมเข้าสู่ตำแหน่งก็ได้ลงพื้นที่หลายๆจังหวัดนะครับ บางพื้นที่ไม่เจอบางพื้นที่เจอตัวเดียวเหมือนที่ท่านณัชชาให้ข้อมูลก่อนที่จะตั้งกระทู้นะครับเพราะว่า ช่วงไหนที่น้ำขึ้นเนี่ยครับในบ่อพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยง กึ่งธรรมชาตินะครับที่ปล่อยน้ำ จากแหล่งธรรมชาติเข้ามาก็จะมีลูกปลาหมอคางดำเข้ามาช่วงที่น้ำสูงๆระดับน้ำสูงเนี่ยก็จะไม่เจอเพราะพฤติกรรมของปลาหมอคางดำเนี่ยก็จะอยู่ในน้ำลึกนะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งนะครับที่ผมลงไป หลายจังหวัดนะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นจังหวัดชุมพร มีการแพร่ระบาดใน แหล่งน้ำธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ไปกระจายไปสู่แหล่งน้ำธรรมชาติหลายๆแหล่งน้ำนะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า พี่น้องประมงนะครับที่ ทำอาชีพเกี่ยวกับการ ใช้รอกดักปูนะครับก็ใช้ปลาหมอคางดำเนี่ยนะครับเป็น เหยื่อนะครับใช้ใส่ในรอกนะครับอาจจะมีการขนย้ายปลาหมอคางดำไปทำเป็นเหยื่อในกรณีที่มีเรือจับปูนะครับและนี่ก็เป็นน่าจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ สำหรับ มาตรการเร่งด่วนนะครับหลังจากที่ กรมประมงนะครับเราทำแผนการใช้งบประมาณส่งไปที่สำนักงบประมาณเสร็จแล้วนะครับก็จะใช้งบประมาณประมาณ60 ล้านบาทในการ กำหนดจุดจัดซื้อนะครับเราไม่ได้เลือกทำแค่จังหวัดที่ระบาดที่เป็น สีแดงหรือว่าค่อนข้างหนักนะครับเรา ด้วยธรรมชาติและหมอคางดำเนี่ยเขามีอายุการเจริญพันธุ์สั้นมากนะครับ3 เดือนนี้เขาเติบโตแล้วก็สามารถที่จะวางไข่แพร่พันธุ์ได้แล้วก็ไข่ทุกๆ22 วันนะครับถ้าเกิดเราไม่มีมาตรการเร่งด่วนในการกำจัดนะครับก็จะทำให้ระบาดเหมือนอย่างที่ท่านณัชชาแล้วก็ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้ให้ข้อมูลมานะครับแล้วก็ ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับงบประมาณที่ท่านนายกรัฐมนตรีกรุณาอนุมัติรอบนี้กรมประมงนะครับเนื่องจากเป็นภาษีของพี่น้องประชาชนเราต้องมีมาตรการ ที่จะใช้งบประมาณนะครับให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับโดย ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราบูรณาการร่วมกันกับพี่น้องท้องที่ท้องถิ่นนะครับโดยใช้ MOU นะครับที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมานะครับ บันทึกการทำงานร่วมกันระหว่างอบจ.แห่งประเทศไทยนะครับสันนิบาตแห่งประเทศไทยก็คือเทศบาลซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงกำลังหาเสียงเลือกตั้งอยู่แล้วก็มีอบต.แห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ ที่ผ่านมานะครับผู้บริหารของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมประมงเราลงพื้นที่ไปร่วมประชุม กับ จังหวัดนะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเพื่อที่จะสำรวจนะครับพื้นที่ที่แพร่ระบาดของหมอคางดำนะครับแล้วก็เพื่อวางมาตรการร่วมกันนะครับ จากที่ ผมได้นั่งฟังตอนที่ท่านณัชชาได้กรุณาตั้ง คำถามอภิปรายตอนที่อภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีนะครับมีข้อเรียกร้องนะครับสี่มาตรการเร่งด่วนหนึ่งในนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการประกาศภัยพิบัตินะครับผมอยากจะนำเรียนว่าการประกาศภัยพิบัตินะครับเป็นอำนาจหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยโดยกรม ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับซึ่งคงต้อง เชิญนะครับคณะผู้บริหารของมหาดไทยที่รับผิดชอบเรื่องนี้เข้ามาประชุมหารือร่วมกันแล้วก็มีอีกกระทรวงหนึ่งที่ เราต้องมาช่วยกันทำงานนั่นก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับกรณีที่การระบาดของปลาหมอคางดำไปสู่ บริเวณปากอ่าวหรือทะเลน้ำตื้นนะครับกลับมาถึงแผนการใช้งบประมาณนะครับ หลังจากที่สำนักงบนะครับโอนงบประมาณลงมาเราทางกรมประมงเราได้วางงานไว้แล้วนะครับในการกำหนดจุดรับซื้อโดยใช้แพปลานะครับก็คือกลุ่มพี่น้องประมงพื้นบ้านนะครับร่วมมือกันในการ จับและก็รับซื้อนะครับแล้วก็กรณีเยียวยานะครับท่านณชาครับอยากจะเรียนท่านณชาแล้วก็ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติตรงที่ว่าการเยียวยาจะเกิดขึ้นหลังจากที่มีเกิดการประกาศภัยพิบัติซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของมหาดไทยแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับซึ่ง ผมเชื่อแน่ว่าหลังจากที่ประกาศภัยพิบัติแล้วนะครับทางจังหวัดเขาก็จะมีงบประมาณ ส่วนหนึ่งที่เข้ามาเสริมในภารกิจนี้ให้เสร็จสิ้นไปนะครับแล้วก็ ถามว่า เงินก้อนแรก60 ล้านที่กรมประมงใช้ในการรับซื้อแล้วก็รวมไปถึงการบริหารจัดการเรื่องการขนส่งเนี่ยจาก15 บาทแล้วบวกอีก5 บาทเนี่ย ซื้อเสร็จนะครับเราเอาไปไหนนะครับเราก็จะ บูรณาการร่วมกับการยาง กรมส่งเสริมการเกษตรกรมพัฒนาที่ดินนะครับโดยใช้ ปลาหมอ คางสีดำนะครับเป็นสารตั้งต้นในการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพนะครับการยางแห่งประเทศไทยได้ตั้งงบประมาณเข้ามาช่วยช่วงที่เรารอ การสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลนะการยางก็ตั้งงบประมาณในการรับซื้อหมอคางดำแล้วก็ไปผลิตเป็นปุ๋ยน้ำหมักส่วนหนึ่งก็ไป แนะนำส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางได้ใช้ในแปลงสาธิตนะครับปรากฏว่า พี่น้องเกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพจากหมอคางดำเนี่ย ปริมาณน้ำยางมีคุณภาพมากขึ้นและให้น้ำยางมากขึ้นนะครับหลังจากที่ส่วนหนึ่งมอบให้พี่น้องเกษตรกรในแปลงสาธิตนะครับการยางก็จะจำหน่ายนะครับได้จำหน่าย ให้พี่น้องเกษตรกรในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดแล้วก็เอาเงินตัวนั้นหมุนเวียนเข้ามานะครับรอบนี้เหมือนกันครับงบประมาณที่ท่านนายกรัฐมนตรีกรุณา อนุมัติให้นะครับ97ล้านกว่าเนี่ยครับก็จะ ไปรับซื้อนะครับ60ล้านบาทนะครับเราจะซื้อได้ประมาณ3ล้านกิโลนะครับท่านณชาฝากท่านณชา ประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้อง เกษตรกรพี่น้องชาวประมงที่ประกอบนะครับอาชีพในการเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดครั้งนี้นะครับกรณีที่ กรมประมงนะครับเราไปกำหนดจุดรับซื้อก็อยากให้พี่น้องผู้ได้รับผลกระทบนะครับ เข้ามามีบทบาทนะครับมามีส่วนร่วมในการรับซื้อแล้วก็ส่วนของการเยียวยานะครับอย่างนั้นที่ท่านถามมากรุณาถามมาก็หลังจากที่ทางกระทรวงมหาดไทยท่านมีนโยบายในการประกาศภัยพิบัติก็ มันจะมีกฎหมายข้อหนึ่งของกรมประมงที่จะเข้าไปบูรณาการร่วมกันในการใช้งบประมาณในการเยียวยาต่อไปครับท่านขอบคุณครับ
เชิญท่านณัชชา เชิญฮะ
ครับขอบคุณท่านประธานครับ ในส่วนของคำถามในช่วงแรก เรื่องของงบประมาณ450ล้านบาทจากคำตอบของทางท่านรัฐมนตรีช่วยก็คือว่า450ล้านเนี่ยเป็นกรอบแต่สุดท้ายไม่ได้เสร็จแล้วท่านนายกรัฐมนตรีก็เลยอนุมัติตามความสามารถที่สามารถทำได้ก็คือไม่เกิน100ล้านบาทก็เลยเป็นที่มาของ98ล้านบาทและวันนี้98ล้านบาทก็คือเป็นรายละเอียดปลีกย่อยซึ่งหลักใหญ่ใจความที่อยู่ในนั้นก็คือ60ล้านบาทซื้อกิโลกรัมละ20บาท3ล้านกิโล นี่เป็นคำถามช่วงที่2ครับว่า ใน3ล้านกิโลที่ท่านได้มีแผนในการใช้งบประมาณกว่า60ล้านบาทนั้นเนี่ย มันได้แยกเป็นเรื่องของประมงพื้นบ้านและในบ่อเพาะเลี้ยงของชาวบ้านและในบ่อหรือแหล่งน้ำธรรมชาติหรือไม่เพราะที่ผ่านมาไม่ได้มีการแยกขั้นตอนพวกนี้ครับก็จะมีการขายอยู่แค่ไม่กี่กลุ่มกลุ่มไหนเร็วก็ขายหมดเร็วซึ่ง3ล้านกิโลเนี่ยบอกท่านรัฐมนตรีช่วยได้เลยว่าแป๊บเดียวครับเพราะสมุทรสาครจับแป๊บเดียว 500,000 กิโลเข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในหลายๆจังหวัดเนี่ย3ล้านกิโลเนี่ยผมคิดว่าเดือน2เดือนก็หมดแล้วไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่างบประมาณจำนวนนี้ ไม่เพียงพอต่อการแก้ปัญหาระยะยาวอย่างแน่นอนนะครับในส่วนต่อมาในเรื่องของคณะกรรมการตามล่าหาความจริงเมื่อสักครู่ท่านยังไม่ได้ตอบเรื่องนี้นะครับขอความกรุณาช่วยชี้ชัดอีกนิดนึงว่าคณะกรรมการตามล่าหาความจริง7วันนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วความจริงเป็นอย่างไรนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการประกาศเขตภัยพิบัติอย่างที่ท่านบอกครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณกระทรวงมหาดไทยอย่างยิ่งซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้ประกาศเขตภัยพิบัติไปแล้วในพื้นที่กรุงเทพมหานครแต่ตั้งแต่วันประกาศจนถึงวันนี้ครับยังไม่ได้มีการพิจารณาในเรื่องของการชดเชยเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนขึ้นทะเบียนไปแล้วครับอยากจะสอบถามท่านรัฐมนตรีว่าขั้นตอนต่อไปมันเป็นขั้นตอนของกรมประมงครับเป็นขั้นตอนของกรมประมงว่าพี่น้องประชาชนพิกัดไหนจุดไหนเสียหายอย่างไรและจะได้ค่ายชดเชยเยียวยาเท่าไหร่วันนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วและทำไปถึงไหนแล้วและในส่วนของต่างจังหวัดก็ฝากคำถามมาเช่นกันครับว่าในต่างจังหวัดจะมีการประกาศเขตภัยพิบัติหรือไม่เพราะ19จังหวัดก็มีหลักฐานพยานชัดเจนว่ามีการระบาดของปลาหมอคางดำเช่นกันถ้าสามารถช่วยยืนยันได้ว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับเงินเยียวยาเมื่อไหร่ภายในเดือนไหนหลังสงกรานต์นี้ได้ไหมท่านสามารถตอบในที่ประชุมนี้ได้เลยครับพี่น้องประชาชนจะได้รับรู้รับทราบข้อมูลตรงนี้ด้วยครับขอบพระคุณครับ
เชิญท่านมนตรีครับ
ขอบคุณท่านณัฐชานะครับจริงผมว่าท่านณัฐชาข้อมูลเยอะกว่าผมเองนะครับข้อมูลค่อนข้างแน่นเลย ในกรอบวงเงิน450ล้านนะท่านถ้าจะใช้ก็ต้องเข้าครม.มัน แต่ว่าครั้งนี้มันเป็นวาระแห่งชาตินะครับเป็นวาระแห่งชาติมันต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนมัวแต่รอครม.450ล้านก็ไม่จบ ทีนี้สิ่งที่เราพยายามทำตอนนี้ก็คือในอำนาจท่านนายกที่กรุณา อนุมัติงบประมาณตอนแรก 98.45 แต่ว่าทางสำนักงบขอตัดในเรื่องของกากชาซึ่งเป็น ขั้นตอนการทำงานของเราหลังจากที่เรา กำจัดหมอคางดำเสร็จแล้วการกำจัดก็ไม่ได้เน้นที่แหล่งน้ำธรรมชาติอย่างเดียวนะครับท่านเพราะว่า ในบ่อนะครับที่เลี้ยงกึ่งธรรมชาติเนี่ยก็ เป็นเรื่องที่พี่น้องเกษตรกรได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับอย่างที่นำเรียนท่านเมื่อกี้นะครับว่าการประกาศภัยพิบัติก็ต้องอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย นะครับมันเกินอำนาจที่ทางกรมประมงโดย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะทำได้แต่ว่าเราทั้งนี้ทั้งนั้นในฐานะที่เป็นรัฐบาลก็จะบูรณาการร่วมกันนะครับเมื่อ ได้ รับการสนับสนุนงบประมาณมาผมก็ได้ให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับทำหนังสือนะครับเชิญคณะผู้บริหารทั้งสองกระทรวงแล้วก็คือท่าน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์สามกระทรวงครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหารือร่วมกันในการวางมาตรการเนื่องจากงบประมาณครั้งนี้เป็นงบประมาณของแผ่นดินนะครับต้องใช้คุ้มค่ามากที่สุด60 ล้านที่เราใช้ไปนะครับท่านส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้นำเรียนไปว่าเราซื้อเสร็จนะครับให้การยาง เอาไปทำส่วนหนึ่งไปแจกพี่น้องเกษตรกรในแปลงสาธิตส่วนหนึ่งก็เอามา ทำในเชิงธุรกิจก็คือเพื่อที่จะให้เอาเงินตรงนั้นวนกลับมากรณีที่เรายังไม่รับงบสนับสนุนงบประมาณก้อนต่อไปในกรอบวงเงิน450 ล้านนะครับ การ ลงพื้นที่ของผมนะครับได้ทราบปัญหาค่อนข้างวงกว้างแล้วก็พี่น้องประมงพื้นบ้าน เขายินดีนะครับที่รัฐบาลจะยื่นมือเข้าไปช่วยผมก็ มั่นใจว่า ประชาชนที่รับผลกระทบในพื้นที่ของท่านณัชชาเขาก็ต้องดีใจว่าได้รับงบประมาณครั้งนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วครับเพื่อคุ้มค่างบประมาณผมก็อยากจะเชิญชวนท่านสมาชิกทุกท่านนะครับที่ อยู่ในพื้นที่ของการแพร่ระบาดนะครับของหมอคางดำนะครับมา ช่วยกันทำงานนะครับเพื่อ ปฏิบัติภารกิจนี้ให้เสร็จสิ้นไปโดยดีแล้วก็ในฐานะที่เป็นฝ่ายค้าน ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมตรวจสอบการทำงานนะครับมาออกแบบการทำงานร่วมกันนะครับเพื่อ ความคุ้มค่างบประมาณของพี่น้องประชาชนต่อไปแล้วก็ เชิญท่านณัชชาด้วยนะครับมีโอกาสหลังสงกรานต์ผมคงต้องลงพื้นที่ท่านแล้วก็จะไปดูความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับท่านมนตรีครับ
ท่านประธานขอใช้เวลาที่เหลือนิดเดียวเป็นเรื่องฝากไม่ได้ตั้งคำถามแล้วครับ
ฮะเชิญฮะ
ครับขอบพระคุณท่านประธานครับขอบพระคุณท่านประธาน สภาผู้แทนราษฎรนะครับผมณัฐชาครับในเรื่องของ คำถามนะครับทุกข้อก็ได้รับคำตอบแต่ว่าในส่วนของการตามล่าหาความจริงที่คณะ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ตั้งคณะทำงานไปแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนยังคง รอคอยคำตอบนะครับท่านสามารถ ประกาศให้กับพี่น้องสาธารณชนได้รับรู้รับทราบได้เลยในเรื่องนี้เพื่อให้ความเข้าใจที่ตรงกันกับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับและในส่วนที่ท่านรัฐมนตรีได้บอกเมื่อสักครู่ครับใช่ครับ การแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ครับณขณะนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์3กระทรวงต้องบูรณาการร่วมกันอย่างเร่งด่วนและงบประมาณที่ได้รับงบกลางมาจำนวน98ล้านเป็นเพียงแค่ การใช้ฉุกเฉินณขณะนี้ผมคิดว่าหลังสงกรานต์เนี่ยก็น่าจะหมดและไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะตั้งงบประมาณในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ผมคิดว่าจะต้องมีการวางแผนอย่างรอบด้านและก็ต้องใช้งบประมาณเป็นยาแรงที่จะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้ได้แล้วก็ฝากทางท่านรัฐมนตรีได้หารือในคณะรัฐมนตรีต่อไปนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่คาบเกี่ยวกับหลายกระทรวงอยากให้แก้ไขเรื่องนี้ให้แล้วเสร็จเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ คลี่คลายปัญหาของพวกเขาแล้วก็ความทุกข์ร้อนของพวกเขาที่เผชิญอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันด้วยครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับเป็นอันจบกระทู้ถาม